ภยสูตร ภัยที่ แม่ลูกช่วยกันไม่ได้ นะครับลองมาฟังพระสูตรนี้นะครับไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้เป็นพระสูตรแรกนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับเกือบ40ท่านในวันนี้ทั้งบ้านแดงบ้านฟ้านะครับแล้วก็ รวมกันทั้ง TikTok นะครับก็ อนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ได้ยินได้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับภยสูตรอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับเล่มที่20หน้าที่170ข้อที่402นะครับหาอ่านกันได้นะภยสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ย่อมกล่าวภัยสามอย่างนี้ว่า เป็นอมาตาปุติกภัย ภัยสามอย่างเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยที่มีการเกิดไฟไหม้ใหญ่ เมื่อเกิดไฟไหม้ใหญ่แล้ว แม้บ้านก็ถูกไฟเผา แม้นิคมก็ถูกไฟเผา แม้นนครก็ถูกไฟเผา เมื่อบ้านก็ดีนิคมก็ดีนครก็ดีถูกไฟเผาอยู่ในที่นั้นๆแม้มารดาก็ไม่พบบุตร แม้บุตรก็ไม่พบมารดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวภัยที่ข้อที่หนึ่งนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย อีกประการหนึ่ง สมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้นมีอยู่ ก็เมื่อมหาเมฆตั้งขึ้นแล้วย่อมเกิดห้วงน้ำใหญ่ เมื่อเกิดห้วงน้ำใหญ่แล้ว แม้บ้านก็ถูกน้ำพัดไป แม้นิคมก็ถูกน้ำพัดไป แม้บ้านก็ดี นิคมก็ดี นครก็ดี ถูกน้ำพัดไปอยู่ในที่นั้นๆแม้มารดาก็ไม่พบบุตร แม้บุตรก็ไม่พบมารดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวภัยข้อที่สองนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย อีกประการหนึ่ง สมัยที่มีภัยคือโจรป่ากำเริบ พวกชาวชนบทต่างพากันขึ้นยานหนีไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อสมัยที่มีภัยคือโจรป่ากำเริบ เมื่อชาวชนบทต่างพากันขึ้นยานหนีไป ในที่นั้นๆแม้มารดาก็ไม่พบบุตรแม้บุตรก็ไม่พบมารดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวภัยข้อที่สามนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย ภัยที่แม่ลูกช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวภัยสามอย่างนี้แหละว่า เป็นอมาตาปุติกภัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวสมาตาปุติกภัยแท้ๆสามอย่างนี้นั้นแหละว่าเป็นอมาตาปุติกภัย ภัยสามอย่างนั้นเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยที่มีการไฟไหม้ใหญ่ เมื่อเกิดไฟไหม้ใหญ่แล้ว แม้บ้านก็ถูกไฟเผา แม้นิคมก็ถูกไฟเผา แม้นครก็ถูกไฟเผา แม้บ้านก็ดี นิคมก็ดี นครก็ดี ถูกไฟเผาอยู่ สมัยที่มารดาก็พบบุตร แม้บุตรก็พบมารดา เป็นบางครั้งบางคราว บางแห่งมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวสมาตาปุติกภัยแท้ๆ ข้อที่หนึ่งนี้ว่า เป็นอมาตาปุติกภัย อีกประการหนึ่ง สมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้นมีอยู่ ก็เมื่อมหาเมฆตั้งขึ้นแล้ว ย่อมเกิดห้วงน้ำใหญ่ เมื่อเกิดห้วงน้ำใหญ่แล้ว แม้บ้านก็ถูกน้ำพัดไป แม้นิคมก็ถูกน้ำพัดไป แม้นครก็ถูกน้ำพัดไป เมื่อบ้านก็ดี นิคมก็ดี นครก็ดี ถูกน้ำพัดไปอยู่ สมัยที่มารดาก็พบบุตร แม้บุตรก็พบมารดา เป็นบางครั้งบางแห่ง มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวสมาตาปุติกภัยแท้ๆ ข้อที่สองนี้ว่า เป็นอมาตาปุติกภัย อีกประการหนึ่ง สมัยที่มีภัยคือโจรป่ากำเริบ พวกชาวชนบทต่างพากันขึ้นยานหนีไป ก็เมื่อภัยคือโจรป่ากำเริบ เมื่อพวกชาวชนบทต่างพากันขึ้นยานหนีไป สมัยที่มารดาก็พบบุตร แม้บุตรก็พบมารดา แม้บางครั้งบางแห่งมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวว่าสมาตาปุติกภัยแท้ๆ ข้อที่สามนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย คือปุถุชนผู้ได้สดับเนี่ย จะเชื่อว่าภัยสามอย่างเนี้ยเป็นภัยที่แม่ลูกช่วยกันไม่ได้ แต่พระองค์ก็เลยตัดย้อนกลับไปนะครับว่าภัยสามอย่างนี้บางครั้งบางคราวเราก็รอดกันได้ เราก็ช่วยเหลือกันทันนะครับ ไม่ว่าจะไฟไหม้น้ำท่วม หรือหนีโจรป่า หนีกบฏนะครับหนีเหตุการณ์เกิดไม่สงบในบ้านเมืองอะไรบางครั้งบางคราวเราก็ช่วยกันได้ มันไม่ใช่ว่าเป็นภัยที่ช่วยเหลือกันไม่ได้เลยเข้าใจไหมครับพระองค์ก็เลยตรัสว่าแต่พวกที่ไม่เคยสดับคำของพระองค์นี่ก็จะคิดว่ามันเป็นภัยยิ่งใหญ่ภัยที่ช่วยกันไม่ได้ ต้องตุยจากกันอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ย่อมกล่าวภัยสามอย่างนี้แหละว่าเป็นสมาตาปุติกภัยแท้ๆว่า เป็นอมาตาปุติกภัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภัยสามอย่างนี้เป็นอมาตาปุติกภัยสามอย่างนั้นเป็นไฉนคือ ภัยคือความแก่หนึ่ง ภัยคือความเจ็บหนึ่ง ภัยคือความตายหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุตรแก่ มารดาย่อมไม่ได้ตามใจหวังดังนี้ว่าเราจงแก่ บุตรของเราอย่าได้แก่ หรือว่าเมื่อมารดาแก่ บุตรย่อมไม่ได้ตามใจหวังดังนี้ว่าเราจงแก่ มารดาของเราอย่าได้แก่ เมื่อบุตรเจ็บไข้ มารดาย่อมไม่ได้ตามใจหวังดังนี้ว่าเราจงเจ็บไข้ บุตรของเราอย่าเจ็บไข้ ก็หรือว่าเมื่อมารดาเจ็บไข้ บุตรย่อมไม่ได้ตามใจหวังดังนี้ว่าเราจงเจ็บไข้ มารดาของเราอย่าเจ็บไข้ เมื่อบุตรของเรากำลังจะตาย มารดาย่อมไม่ได้ตามใจหวังดังนี้ว่าเราจงตาย บุตรของเราอย่าได้ตาย ก็หรือว่าเมื่อมารดากำลังจะตาย บุตรย่อมไม่ได้ตามใจหวังดังนี้ว่าเราจงตาย มารดาของเราอย่าได้ตาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภัยสามอย่างนี้แหละเป็นอมาตาปุตติกภัยเห็นไหมครับ ภัยที่เราช่วยกันไม่ได้คือภัยเกิดจากความแก่ ภัยเกิดความเจ็บไข้ภัยเกิดจากความตาย หมาแมวเราญาติพี่น้องเราแม่พ่อเรา แก่เราบอกว่าอย่าท่านอย่าแก่เลยเราขอแก่เองก็ไม่ได้ นะครับนั่นคือธรรมชาติ เห็นพ่อแม่เห็นลูกหลานเจ็บไข้เห็นหมาแมวเจ็บไข้ นะครับ เฮ้ยอย่าเจ็บไข้เลยกูไม่อยากให้มึงเจ็บไข้ผมไม่อยากให้ท่านเจ็บไข้เราไม่อยากให้หมาแมวเจ็บไข้เป็นไปได้ไหมครับ เห็นไหม เราไม่อยากเขากำลังพงาบพงาบใกล้ตายแล้ว เราอย่าตายเลยมาเอาฉันไปเถอะมันเป็นไปได้ไม่ได้ เราจะหวังสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยเห็นไหมครับนี่คือภัยที่เราช่วยกันไม่ได้นะครับภัยนี่มันเป็นธรรมชาติของเราเนี่ยนะครับ ทุกคนเท่ากัน เกิดแก่เจ็บตุยทุกเรามีเสมอกันครับ จะยากดีมีจนจะร่ำรวยล้นฟ้าขนาดไหน ภัยจากความแก่ความเจ็บความตุยเนี่ยเท่ากันนี่แหละ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าพวกเราเท่ากันอย่าไปดูถูกดูหมิ่นกันอย่าไปยกตนข่มท่านกันว่าเหนือกว่าด้อยกว่าอะไรยังไงเนี่ยเพราะอะไรครับไอ้สิ่งที่เรามีเหมือนกันคือนี่แหละนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มัคคาปฏิปทาซึ่งเป็นไปเพื่อละเพื่อก้าวล่วงสมาตาปุติภัยสามอย่างนี้ และอมาตาปุติภัยสามอย่างนี้มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็มัค คาปฏิปทาซึ่งเป็นไปเพื่อละเพื่อก้าวล่วงสมาตาปุติภัย ภัยสามอย่างนี้และอมาตาปุติภัยภัยสามอย่างนี้เป็นไฉน คืออริยมรรคมีองค์8นี้แหละกล่าวคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมัคคาปฏิปทาซึ่งเป็นไปเพื่อละเพื่อก้าวล่วงสมาตาปุติกภัย สามอย่าง และอมาตาปุติกภัยสามอย่างนี้แหละ นะครับ สมาตาปุติกภัยก็คือภัยที่เราพอจะช่วยเหลือกันได้ ภัยน้ำท่วมบางครั้งเราก็ช่วยกันได้ ไฟไหม้บางครั้งเราก็ช่วยกันได้ นะครับโจรป่ากำเริบเกิดกบฏบ้านกบฏเมืองเกิดขึ้น เราก็พอช่วยกันได้ในบางครั้งบางคราว แต่ภัยที่ช่วยเหลือกันไม่ได้ เรียกว่าอมาตาปุติภัยเนี่ยนะครับ ก็คือภัยเกิดจากความแก่ ภัยเกิดจากความเจ็บไข้ และภัยเกิดจากความตุยเนี่ยนะครับ เราช่วยกันไม่ได้ นี่คือภยสูตร พระสูตรไม่ยาวนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะครับ จบพระสูตรแรกนะ